วันนี้มาพูดถึงเรื่องของปลวกกันหน่อยครับ ปลวกเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนกังวลเมื่อพบเห็นในสวนนะครับ อันที่จริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ ต้องกังวลไหม เราจะต้องกำจัดเหมือนกับปลวกที่ขึ้นในบ้านหรือเปล่านะครับ ประเด็นนี้เป็นคำถามยอดฮิต เพราะความกลัวที่จะต้องสูญเสียต้นไม้ในแปลงไปนะครับ กลัวว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยจะเสียหาย แต่ประเด็นก็คือปลวกในสวนมันมีประโยชน์ มันไม่ได้มีโทษนะสิครับ เบียร์ขอบอกอย่างนี้ครับ ปลวกจัดอยู่ในสัตว์จำพวกย่อยสลายซากนะครับ ซากพืชทั้งหมดเนื้อไม้กิ่งไม้ใบไม้นะครับ เศษซากพืชที่มีเซลลูโลสจากปุ๋ยคอก เหล่านี้เนี่ยเป็นอาหารที่มีอยู่มากมายในแปลงสวนในธรรมชาตินะครับ ดังนั้น ปลวกซึ่งเป็นสัตว์ย่อยสลายเนี่ยก็จะกินแต่อาหารเหล่านี้นะครับ แล้วก็ไม่กินต้นไม้ที่ยังมีชีวิต และยังแข็งแรงดีอยู่ครับ ทีนี้มันก็มีคำถามเข้ามาอีกว่า แล้วทำไมบางคนบอกว่ามันกัดกินต้นไม้ของเขาจนตายล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าต้นไม้นั้นป่วยมากและมีความผิดปกติบางอย่างจนทำให้ปลวกเนี่ยคิดว่าต้นไม้เหล่านี้กลายเป็นซากพืชหรือกำลังจะตายแล้วนั่นแหละครับ ปกตินะครับปลวกจะไม่กินต้นไม้ที่มีชีวิตอยู่ครับ แต่เราอาจเห็นต้นไม้ที่มีปลวกเข้ามากินทำลายได้เหมือนกัน หากต้นไม้นั้นนะครับ มีเนื้อเยื่อที่ตายอยู่ในชั้นแคมเบียมนะครับ เนื้อเยื่อลำเลียง หรือพิษ ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อกลางลำต้นนั่นเองครับ ซึ่งปลวกกินเฉพาะเนื้อเยื่อที่ตายจริงๆเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะไปทำให้ต้นตาย ถ้าต้นตายเพราะป่วยด้วยโรคครับ ไม่ได้ตายเพราะปลวก ดังนั้นเนี่ยหากต้นไม้ป่วยหนักจนปลวกเริ่มกินเนี่ย เราต้องไปรักษาให้ตรงจุดครับ นั่นก็คือไปรักษาต้นให้หายจากโรคนั่นเองครับ ไม่ใช่ไปพยายามฆ่าปลวกนะครับ เนื่องจาก การพยายามฆ่าปลวกเนี่ยเราก็ต้องใช้สารเคมีใช่ไหมครับ มันก็จะยิ่งทำให้ต้นไม้ที่ป่วยหนักอยู่แล้วเนี่ยได้รับสารเคมีแล้วก็มีผลกระทบทำให้ต้นไม้อาจตายได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้มาพูดถึงประโยชน์ของปลวกกันบ้างนะครับ ปลวกในสวนเนี่ยใช้ย่อยสลายซากไม้นะครับ ซึ่งประกอบด้วยเซลลูโลสจำนวนมาก หากปล่อยไว้เนี่ยก็จะสลายช้านะครับ การหมุนเวียนธาตุอาหารมาใช้ก็จะช้า อาจเกิดเชื้อราที่ไม่ดีขึ้นได้นะครับ เพราะการที่ปลวกกินซากไม้เข้าไปเนี่ยก็จะย่อยสลายกลายเป็นดินและฮิวมัส ซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งก็คือธาตุอาหารนั่นเองครับ การย่อยสลายซากไม้เนี่ยสำคัญมากๆในระบบนิเวศครับ อย่างที่บอกมันใช้เวลานาน และปลวกก็ช่วยร่นระยะเวลาลงมาได้มากเลยครับ หากเราวางสิ่งที่มีประโยชน์ไว้ในที่ของมันนะครับ อย่าไปทำลายมัน ปลวกที่อยู่ในสวนนั้นดีครับ มีประโยชน์ต่อเรามากด้วย ขอย้ำว่าเห็นปลวกในสวนไม่ต้องไปทำอะไรครับ แต่ถ้าปลวกขึ้นบ้านก็รีบจัดการซะนะครับ เพราะว่าปลวกนั้นจะทำลายบ้านเยอะเลยครับ อย่างไรก็แล้วแต่สำหรับปลวกในสวนนั้นเบียร์ขอยืนยันได้เลยว่าให้สบายใจได้ครับ พวกเขามีประโยชน์มากๆ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยคลายความกังวลได้บ้างนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ